วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน ไม่ได้กินมานานมาก ทุกคนค่ะ มีอุปกรณ์มาด้วยนะทุกคน นี่นะคะ ก่อนที่เราจะกินตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทุบกันเลยเอาแล้วนะ อุ้ยไม่รู้ว่าลูกมะขวิดจะแตกหรือว่าสากของเนยจะแตกก่อนนะคะ เนี่ยเคาะไปเลยจ้า อุ้ยลั่นดังเปาะเลยอะทุกคนจ๋าดูนะ นี่ ทุกคนนี่เขาสุกแล้วนะคะ กินได้แล้วนะ นี่จ้า มีใครไม่เคยกินบ้างคะ ถือว่าเป็นผลไม้โบราณหายากเลยนะคะเนี่ยอุ้ยทุกคนคอยดูนะ ว้าวอุ้ยน่ากินมากเลยค่ะ นี่ไง มะขวิดของเรานะคะ ผลไม้โบราณหายาก อุ้ยหอมอ่ะทุกคนค่ะ เขาจะมีกลิ่นหอมมากเลยนะคะเนี่ย อืมหอมทุกคนนี่ ได้กลิ่นไหม เดี๋ยวเรามาชิมกัน ทุกคนจะเห็นไหมคะ ว่าเนี่ย เขาจะเป็นเนื้อเป็นสีขาวๆนะคะ เป็นเยื่อติดแบบนี้กำลังกินเลยนะ ทุกคนจ๋าเนี่ย แล้วเนยก็มีอุปกรณ์มาด้วย แทนแทนแทนเราต้องมีช้อนด้วยนะคะ อุ๊ย เดี๋ยวขอเก็บอุปกรณ์ตัวนี้ก่อนนะทุกคนอืม